โรงเรียนเทพศิรินทร์ 9 โครงการหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ โรงเรียนแห่งความดี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 PDCA ขับเคลื่อนจากนโยบายสู่การปฏิบัติอย่างเป็นระบบ เรามุ่งเน้นการสร้างโรงเรียนดี ผู้บริหารดี ครูดี นักเรียนดี จนเกิดผลลัพธ์ที่งดงาม คือเด็กของเรามีความอ่อนน้อม อ่อนหวาน และอ่อนโยน เพื่อหล่อหลอมผู้เรียนให้เติบโตเป็นสุภาพบุรุษ สุภาพสตรี ศรีเทพอ่างขาง ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนอย่างแท้จริง การจัดการเรียนการสอน นวัตกรรมโรงเรียนแห่งความดี โรงเรียนเทพศิรินทร์ 9 โครงการหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้จัดการเรียนการสอนในรายวิชาแนะแนว จำนวน 40 ชั่วโมงต่อ 1 ปีการศึกษา โดยจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ด้านโรงเรียน ที่นี่ โรงเรียนเทพศิรินทร์ 9 โครงการหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ ดินแดนแห่งการเรียนรู้ท่ามกลางขุนเขา และความงดงามของวัฒนธรรมท้องถิ่น ที่ซึ่งเรามุ่งมั่นสร้างเยาวชนให้เติบโตเป็น สุภาพบุรุษ สุภาพสตรี คนดีศรีเทพอ่างขาง การขับเคลื่อนโรงเรียนแห่งความดีของเรา เริ่มต้นจากการสร้างโรงเรียนให้เป็นสถานที่บ่มเพาะความดีงาม ให้แก่ผู้เรียน ครู และผู้บริหาร โดยเน้นความปลอดภัย ความสุข และความสัมพันธ์ที่เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ในด้านการจัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อม โรงเรียนของเรามุ่งเน้นการออกแบบพื้นที่การเรียนรู้ ให้เอื้อต่อการปลูกฝังอัตลักษณ์แห่งความดี มีการจัดทำมุมส่งเสริมคุณธรรม ป้ายสร้างแรงบันดาลใจ สวนแห่งคุณธรรม และกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ที่ทำให้ทุกพื้นที่ คือพื้นที่แห่งการเรียนรู้และพัฒนาจิตใจ โรงเรียนของเราขับเคลื่อนด้วยแนวทางที่ยึดบริบทของท้องถิ่น และความเป็นจริงของผู้เรียน โดยมีผู้บริหาร ครู และบุคลากร ร่วมกันวางแผน พัฒนา และลงมือทำด้วยหัวใจ เพื่อนำพานักเรียนทุกคนไปสู่การเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ ทั้งด้านวิชาการและคุณธรรม ด้านผู้บริหาร ในกระบวนการขับเคลื่อนโรงเรียนแห่งความดี หนึ่งในหัวใจสำคัญที่สุดคือ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้ที่เป็นทั้งผู้นำทางวิชาการ และผู้นำทางจิตวิญญาณแห่งความดี ที่โรงเรียนเทพศิรินทร์ 9 โครงการหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ เราภูมิใจที่มีผู้บริหารที่ยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งความดี โดยดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีงาม ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนแห่งความดี นั่นคือ ความอ่อนน้อม อ่อนโยน และอ่อนหวาน อ่อนน้อมด้วยการเคารพทุกเสียงของครู บุคลากร และนักเรียน อ่อนโยนด้วยการดูแลผู้เรียนด้วยหัวใจของความเข้าใจ และอ่อนหวานด้วยท่าที สุภาพ จริงใจ และเต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตา ในด้านการบริหารงาน ผู้บริหารของเราได้นำแนวคิดเชิงนวัตกรรม มาใช้ในการพัฒนาโรงเรียน เช่น การจัดเวที PLC แลกเปลี่ยนเรียนรู้ การใช้เทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนคุณธรรมในวิชาการ และการสร้างพื้นที่การเรียนรู้ที่ผสมผสานคุณธรรมเข้าไปในทุกมิติ แต่สิ่งสำคัญยิ่งไปกว่านั้นคือ การเป็นต้นแบบที่นักเรียนมองเห็นได้จริง ไม่ใช่เพียงคำสอน แต่เป็นการประพฤติที่สัมผัสได้ ไม่ใช่เพียงตำแหน่งบริหาร แต่เป็นภาวะผู้นำที่เปี่ยมด้วยคุณธรรม ในฐานะผู้นำของโรงเรียนแห่งความดี ผู้บริหารของเราไม่ได้เดินนำหน้า แต่เดินเคียงข้าง เพื่อปลุกพลังแห่งความดีในใจของทุกคน และร่วมสร้างอนาคตที่เปี่ยมด้วยคุณธรรม ให้กับสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี คนดีศรีเทพอ่างขาง ด้านครูผู้สอน ครูคือผู้ปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา และเป็นผู้บ่มเพาะหัวใจของความดีงามในตัวผู้เรียน ครูผู้สอนทุกคนยึดมั่นในอัตลักษณ์ของโรงเรียนแห่งความดี ครูของเราอ่อนน้อมในการแสดงออกอย่างเคารพผู้เรียน อ่อนโยนในการสื่อสารและการดูแลเอาใจใส่ และอ่อนหวานด้วยท่าทีเมตตาที่เติมเต็มหัวใจของนักเรียนทุกคน ในการจัดการเรียนรู้ ครูของเราใช้วิธีการที่หลากหลายและสร้างสรรค์ นำนวัตกรรมมาประยุกต์ เพื่อพัฒนาผู้เรียนทั้งด้านความรู้และความดี เช่น การเรียนรู้ผ่านกิจกรรมจิตอาสา โครงงานคุณธรรม บูรณาการคุณธรรมในรายวิชา รวมถึงการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่เน้นให้ผู้เรียนลงมือทำและคิดอย่างมีจิตสำนึก ครูทุกคนไม่เพียงแค่สอนด้วยความรู้ แต่ยังสอนด้วยหัวใจ และใช้ชีวิตเป็นแบบอย่างแห่งความดี ให้ผู้เรียนเห็นและเรียนรู้ผ่านการกระทำจริงในทุกวัน เพราะความดีไม่ใช่เพียงบทเรียน แต่คือสิ่งที่ครูเป็น และถ่ายทอดด้วยความรักและความเข้าใจ โรงเรียนเทพศิรินทร์ 9 โครงการหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ขับเคลื่อนโรงเรียนแห่งความดี ด้วยครูผู้สอนที่เปี่ยมด้วยคุณธรรม เป็นผู้นำใจ และเป็นผู้จุดประกายแสงแห่งความดีในใจของผู้เรียน ด้านผู้เรียน เด็กดีไม่ใช่เกิดจากคำสอนเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการเรียนรู้ด้วยหัวใจ และการลงมือทำด้วยความสม่ำเสมอ เรามุ่งมั่นบ่มเพาะนักเรียนให้เติบโตเป็น สุภาพบุรุษ สุภาพสตรี โดยมีอัตลักษณ์ของโรงเรียนแห่งความดี เริ่มจากการไหว้อย่างสวยงาม กิริยาสุภาพ เรียบร้อย มีสัมมาคารวะ และรู้จักให้เกียรติทั้งครู ผู้ปกครอง และเพื่อนร่วมทาง เราเชื่อว่าคำพูดดีๆ สร้างพลังบวกได้มากกว่าที่คิด นักเรียนของเราจึงยิ้มแย้ม แจ่มใส และพร้อมส่งความสุขให้ผู้อื่นเสมอ ความอ่อนหวานของนักเรียนเทพอ่างขาง สะท้อนผ่านน้ำใจไมตรี ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และจิตสาธารณะ เราช่วยกันแบ่งปัน ดูแลซึ่งกันและกัน ทั้งในห้องเรียนและในชุมชน เราฝึกฝนให้ผู้เรียนมีวินัย และรู้จักควบคุมอารมณ์ของตน รู้ว่าเมื่อใดควรพูด เมื่อใดควรฟัง และเมื่อใดควรยิ้มให้กำลังใจกัน เพราะการเป็นคนดีเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ และเด็กดีคือรากฐานที่มั่นคงของโรงเรียนแห่งความดี ที่โรงเรียนเทพศิรินทร์ 9 โครงการหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ เราไม่ได้แค่สร้างนักเรียนให้เรียนเก่ง แต่เราสร้างนักเรียนให้เป็นคนดี มีจิตใจงดงาม เป็นสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี คนดีศรีเทพอ่างขาง